เทศไทยซึ่งไม่เคยเป็นอาณานิคมเนี่ยนะครับเมื่อเข้าสู่ยุคแห่งการพัฒนาหลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วจะเป็นประเทศที่เป็นเมืองพึ่ง เมืองขึ้นแบบใหม่ของประเทศที่เคยเป็นเจ้าอาณานิคมตลอดไป จะถูก ดักให้อยู่ในกับดักของการด้อยพัฒนาตลอดไป นะครับ ผมก็เคยคิดแบบนั้นนะ แล้วก็ศึกษาแล้วก็หาเหตุผล108ที่จะบอกว่าประเทศไทยเราไปไม่ถึงไหนจริงๆยกเว้นเราปฏิวัติ แต่ผมก็เห็นมาแล้วปฏิวัติมันก็ไม่สำเร็จแล้วบางทีมันทำไปสู่อะไรที่มันเลวร้ายกว่าการไม่ปฏิวัติซะอีก แต่ต่อมาผมก็เห็นเฮ้ยทำไม สิงคโปร์ฮ่องกงมันเจริญได้ฮะ เฮ้ยทำไมเกาหลีมันเจริญได้ฮะ นะครับตอนที่ผมเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยนะผมไปบอกเพื่อนเกาหลีผม ตอนนั้นประมาณปี 1980 ต้นๆบอกว่าเฮ้ย ฝรั่งเขาบอกว่านักวิจัยฝรั่งเขาบอกว่าประเทศคุณจะเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ ไอ้นักศึกษาเกาหลีบอกผมว่าเพ้อฝันเกาหลีทำอะไรได้ทำได้แต่วิกปลอมเท่านั้น อย่าไปเชื่อฝรั่งอย่าไปเชื่อไอ้การวิจัยจากต่างประเทศ <laughs> ในที่สุดไอ้เกาหลีเวลานี้เป็นประเทศ อันดับ ไม่เกินที่10ของโลกอ่ะ มันทำทุกอย่างได้หมด มันรวมมันเดินสองขาด้วยทั้งขาวิทยาศาสตร์ทั้งขาศิลปะสุนทรียะใช่ไหมครับ ทำไมมันถึงทำได้เพราะมันมี political will มันมี determination ที่จะทำนะครับ
อืม เบื่อแกง
แล้วมันใช้การนำแบบบนลงล่างแล้วมันใช้ธุรกิจนำวิชาการนะครับมันไปถามธุรกิจเลยว่าอยากทำอะไรแล้วมันทำตามมันทำให้นัก
ที่ไหน ชื่อเพราะเลย
เปิดให้จองปะ
ธุรกิจ นะครับส่วนพวกเราเนี่ยเราคิดว่าเราจะไปนำธุรกิจผมคิดว่าเวลานี้เรานำไม่ได้แล้ว
จอง ลองซื้ออะ
เราไม่ควรใช้คำนั้นแล้วนะแต่เราใช้คำว่า
ต้องมีตังค์
เราพยายามไปประสานกับภาคธุรกิจว่าเขาต้องการศาสตร์แบบไหนต้องการงานวิจัยแบบไหนแล้วเราสนองเขา
ทำไมบางคนทำไมต้องเสียตังค์ซื้อ
เราสนองเขานะครับและตัวธุรกิจไทยเวลานี้เนี่ยเขามีงบวิจัยและพัฒนาปีละ 200,000 ล้านบาท
ตอนนั้นก็ต้องไปอยู่บางแค
โอ้บางทีไม่ใช่จะเข้า
เราสามารถถ้าขอเงินของ
บางแคก็แพงนะ ก็เสียตังค์นะ
กระทรวงอวไม่ได้เราไปขอจาก ภาคเอกชนมีโอกาสนะครับ ผมก็จะบ่นอีกเรื่องนะว่าหลักสูตรของเราเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ใช่นักการศึกษากันเท่าไหร่เลยเพราะเราไม่เคยสร้างหลักสูตรอะไรเองเลยเรามีแต่ไปเอาหลักสูตรที่เราเรียนมาที่ต่างประเทศแล้วมาแปลให้เป็นไทย เกือบทั้งนั้นอ่ะ แล้วบางทีเราคิดจะสอนอะไรบางอย่างนะผมแนะนำไปนะเขาบอกไม่มีที่ไหนเขาสอนนี่ อย่างผมบอกว่า เมืองไทยเนี่ยมันเก่งเรื่อง hospitality นะคนทั้งโลกงงนะทำไมคนไทยมี hospitality แบบนี้สำหรับฝรั่งนี่เป็น unreasonable hospitality ไม่มีเหตุผลทำไมคนไทยทำอย่างเงี้ยผมก็บอกนี่ไง เปิดวิชานี้วิชา hospitality พูดถึงรากเหง้าของเราทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ที่เราคิดอยู่ในใจมันมีอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยแล้วทำยังไงให้คนที่มาศึกษา hospitality เนี่ยเป็นคนที่ hospitable ได้ในที่สุด มันเป็นศาสตร์ที่เกิดขึ้นในประเทศเรารีบ อุบเอาเลยเกิดในประเทศไทยที่จริงมันเกิดในประเทศตะวันออกอื่นๆด้วยแต่ว่าเราบอกว่าเกิดในประเทศไทยแล้วเราจะเป็นเจ้าสำนักและเราจะ export เรื่อง hospitality ไปให้โลกเรียน เรื่องโรงแรมก็เหมือนกันนะครับโรงแรมไทยเนี่ยมันอยู่ในระดับโลกทั้งนั้น โรงแรมไทยอยู่ในระดับโลกทั้งนั้นทำไมเราไม่สอนหลักสูตรโรงแรมแบบไทยๆ ทำไมเราสอน ธุรกิจโรงแรมโดยเอามาจากหลักสูตรของต่างประเทศแล้วเราก็มาแปลให้เป็นไทย แต่ท่านทราบไหมครับว่าโรงแรมสวิตเซอร์แลนด์นี่ก็สู้โรงแรมไทยไม่ได้ โรงแรมไทยในภาคปฏิบัติเป็นโรงแรมที่อยู่ในระดับโลก แต่มันมีอะไรที่เหลื่อมล้ำกันอย่างนี้คือทั่วโลกไม่รู้จักคณะการท่องเที่ยวและโรงแรมของไทย เขารู้จักคณะท่องเที่ยวและการโรงแรมของสวิส แต่ทั่วโลกรู้จักโรงแรมไทย เพราะฉะนั้นถ้าคิดแบบผมนะถ้าท่านอยากวิจัยด้วยช่วยวิจัยหน่อยทำยังไงจะให้เกิดหลักสูตรการท่องเที่ยวแบบที่ประกาศชื่อเป็นว่าโรงแรมโอเรียนเต็ลเป็นคนจัดร่วมกับสถาบันอะไรของไทยเนี่ย แล้วก็ใช้หลักสูตรแบบที่เขาทำงานจริงๆมาสอน นึกออกไหมครับเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านต้องคิดหลักสูตรใหม่ให้เป็น ท่านต้องคิดหลักสูตรใหม่ให้เป็นนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ฝึกคิดแบบนี้กันนะครับแล้วก็พอไปบอกว่าไอ้ hospitality หรือเรื่องการเลี้ยงดูคนแก่ก็เหมือนกันนะ การเลี้ยงดูคนแก่เนี่ยนะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเพราะว่าพวกเราจะกลายเป็นคนแก่กันเกือบหมด นะครับโลกยุคนี้ไม่ใช่โลกยุคคนรุ่นใหม่เพราะคนรุ่นใหม่เกิดน้อยลงไปทุกทีปีนี้เกิด 400,000 ปีหน้าจะเกิด 300,000 กว่าน้อยลงไปทุกทีแต่คนแก่นะครับไม่ยอมตายง่ายๆผม72ก็ยังขึ้นมาพูดบนเวทีนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะเจอคนแก่มากขึ้นมากขึ้นเวลานี้พรรคการเมืองต่างๆยังไม่มีใครเสนอเลยว่าจะทำอะไรให้คนแก่ทั้งที่คนแก่จะเป็น majority ของ voters อยู่ เรายังหลงอยู่กับว่ายุคนี้เป็นยุคของคนยุคใหม่มันไม่ใช่นะถ้าดูจาก population structure มันไม่ใช่เข้าใจผิด คุณเข้าใจผิดกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยงานวิจัยที่จะทำให้เราหาวิธีดูแลคนแก่ได้จะต้องทำแต่งานวิจัยนี้ไม่ใช่ไปแปลของฝรั่งมาทำแล้วก็ไม่ใช่ไปทำให้เป็นการดูแลคนแก่แบบเชิงสถาบันเพราะว่าถ้าเราทำแบบนั้นมันจะแพงมากจนพวกเราที่แก่นะจ่ายไม่ได้ มันแพงเกินไป และวิธีที่เราได้วิจัยมาและสรุปมานะฮะก็คือจะต้องไปเอาคนจนมาเรียน นะครับเอาคนที่อยู่ในเขตยากจนมาเรียน แล้วจะทำให้เขามีรายได้ หมื่นปลายๆถึง 20,000 ต้นๆเขาก็อยู่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าเราทำให้การเลี้ยงดูคนแก่เป็นพาณิชย์เนี่ยนะเราจะอยู่ไม่ได้มันแพง มีปลัดกระทรวงคนหนึ่งมาถามผมว่า ช่วยส่งผู้ดูแลผู้สูงวัยมาให้หน่อยเพราะว่าผมต้องดูแลป้าของผมตอนนี้ผมจ่ายเงินให้ผู้ดูแล เดือนละประมาณ 40,000 บาท ผมเป็นปลัดกระทรวงผมมีรายได้แค่ 70,000 บาท แต่อย่าเพิ่งไปสงสารท่านปลัดนะครับพวกเราเองก็จะตกอยู่ในสภาพแบบนี้ในเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราทำยังไงเราจะต้องผลิตหลักสูตร ผู้ดูแลผู้สูงวัยขึ้นมาในเวลารวดเร็ว แล้วจะต้องคิดว่าผลิตทีละเป็นพันเป็นหมื่น นะสกสว สวชอะไรเนี่ยต้องพยายามคิดแบบที่ว่าผลิตหลักสูตรนี้ผลิตคน5คน10คนอะไรแบบสมัยก่อนยุคที่เป็นหัตถกรรมไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าเวลานี้ประเทศมันกำลัง disruption มันต้องการคนรุ่นใหม่คนความคิดใหม่คน skill ใหม่ทีละเป็นพันพันหมื่นหมื่น เพราะฉะนั้นจะต้อง มีวิจัยจะทำยังไงที่จะให้การเรียนการสอนต่างๆมันสั้นลง ปฏิบัติมากขึ้น ไปทำที่ทำงานจริงๆทำที่โรงงานทำที่โรงเลี้ยงเด็กทำที่โรงพยาบาลต่างๆให้มากขึ้นนะครับ นี่ก็ ต้อง export ความรู้ออกไปนะครับ ก็ สุดท้ายเนี่ยผมก็คิดว่าวิจัยทางสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์เนี่ยนะ ต้องมุ่งเปลี่ยน mindset ของคนไทย เปลี่ยน mindset ของคนไทยให้เป็นไปอย่างที่ผมได้พูดมาเป็นตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ งานทางมนุษยศาสตร์ที่จะไปช่วย การวิจัยทั้งหมดเนี่ยจะต้องสนุก จะต้องสนุกเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะคนไทยเนี่ย จิตวิทยาของคนไทยเกี่ยวกับการเรียนเนี่ยถ้าไม่สนุกไม่เรียน ไม่สนุกไม่เรียนถ้าสนุกเรียน นะแล้วคนไทยเนี่ยถ้าไปสอบไม่ชอบ ประกวดเก่งจัง เวลาไปประกวดได้แชมป์อยู่เรื่อยเลยแต่เราไปสอบเนี่ยคะแนนไม่ดีหรอก เพราะว่าคนไทยไม่ถูกกับการสอบ แล้วก็ ทำอะไรเนี่ยพยายามให้เขาได้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นหมู่เขาทำงานเดี่ยวไม่เป็นอ่ะ มีแต่พวกเรานักวิจัยเนี่ยที่อบรมมาแบบตะวันตกมากหน่อยเนี่ยเราทำวิจัยของเราเองได้แต่ว่าสำหรับคนทั่วๆไปที่จะมาเป็นลูกค้าของวิจัยเราเนี่ยเขาชอบทำงานเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ สนุก นะครับแล้วก็ไม่เครียด อย่างผมเคยไป เยี่ยมคาสิโนในต่างประเทศเนี่ยโอ้โหส่วนใหญ่ใช้คนไทยทั้งนั้นทำไม พวกฝรั่งที่เป็นเจ้าของคนไทยอดทนมาก แจกไพ่ทั้งวันไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไปถามว่าทำไมอย่างนั้นบอกมันสนุก แต่ถ้าไปทำงานที่โรงงานจะรีบออกจากโรงงานเร็วๆเพราะมันเบื่อ เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยขอให้สนุกถ้าสนุกแล้วแกทำสุดชีวิตนะครับ พูดง่ายๆก็คือเรานอกจากจะ วิจัยด้วยความคิดความรู้ของเราแล้วนะครับวิจัยอันนี้จะมาทำให้เราเปลี่ยนทฤษฎีที่เรามีในหัวบ้าง เปลี่ยนทฤษฎีที่มีอยู่ในหัวของเราบ้างนะครับเมื่อ